สวัสดีค่ะเพื่อนๆสบายดีกันไหมคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ คิดถึง เพื่อนๆทุกคนนะคะ แต่ว่าเมื่อต้นปีนะคะ แฟนก็ได้เสียคุณแม่ไปนะคะ แล้วเขาก็ไม่ค่อยสบายนะคะแล้วแฟนก็ไม่ค่อยสบายนะคะ เปิ้ลก็เลย อยู่ให้กำลังใจนะคะ ช่วยปลอบใจ ช่วยดูแลเขานะคะ ช่วย ให้กำลังใจกันและกันนะคะ แล้วเราก็ผ่านจุดนั้นมาด้วยกันนะคะ ตอนนี้อาการของแฟนก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ เปิ้ลก็เลยกลับมาทำ คลิปทำ YouTube เหมือนเดิมนะคะ มีอะไรจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่จริง Apple ได้มาตั้งแต่วันที่ 16 มกราแล้วนะคะ เป็นพินของ Google AdSense นั่นเองนะคะ นี่นะคะ เป็นสิ่งที่ Apple เฝ้ารอมานานมากนะคะ <laughs> ตั้งแต่เริ่มทำ YouTube มาเนาะตั้งแต่วันที่ 22 เมษา ปีที่แล้วนะคะ ปี 2020 นะคะ Apple เริ่มทำ YouTube ก็ลงคลิปมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงประมาณช่วงเดือนธันวานะคะ ต้นเดือนธันวา Apple ก็ได้ ครบ 1,000 Subscribe แล้วก็ 4,000 ชั่วโมงนะคะ ได้เปิดสร้างรายได้นะคะ มีรายได้เข้ามาจากโฆษณานะคะ แล้วก็ สะสมเหรียญครบ 10 เหรียญนะคะ เมื่อวันที่ 16 นะคะ 16 มกรานะ ที่ผ่านมานี่เองนะคะ แล้วก็ มีอีเมลเข้ามานะคะ แจ้งเตือนบอกว่าคุณจะบอกว่าทาง Google นะคะ ทาง Google AdSense นะคะ ได้ส่ง พินมาให้แล้วนะคะ ทางไปรษณีย์นะคะ หลังจากนั้น 3 วันนะคะ Apple ก็ได้รับพินเรียบร้อยนะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นเลข 6 หลักนะคะ เลข 6 หลักให้เรากรอกลงไปที่ Google AdSense นะคะ ล็อกอินแล้วก็กรอกพิน 6 หลักลงไปก็จะมีกรอกตามสเต็ปนะคะเขาก็จะมีขั้นตอนในการกรอก แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็คือกรอกบัญชีธนาคารลงไปนะคะ ส่วน Apple เองก็กรอกบัญชีธนาคารที่ประเทศอังกฤษนะคะ ใช้สกุลเงินปอนด์นะคะ ซึ่งเราต้องสะสมให้ครบ 60 ปอนด์เขาถึงจะโอนเงินเข้าบัญชีเรานะคะ เงินก้อนแรกนะคะ รายได้เงินก้อนแรกจาก YouTube นะคะ ที่ Apple ได้รับก็คือ 60 ปอนด์นะคะ <laughs> เป็นจำนวน เป็นเงินไทยก็ 2,400 บาทนะคะ ก็เยอะอยู่นะคะ พอได้ค่าขนมอยู่นะคะเพื่อนๆ วิธีเพิ่มยอดคนติดตามนะคะ วิธีเพิ่มยอดคนติดตามแล้วก็ 4,000 ชั่วโมงนะคะทำยังไงนะคะ ส่วนตัวของ Apple เอง ก็ 1,000 Subscribe สำหรับ Apple นี่ยากมากนะคะ จริงๆแล้วก็ทำใจไว้นิดนึงนะคะว่าคงไม่มีใครดูช่องดูวิดีโอของเราหรอกนะคะ แต่ว่าก็โอเคก็มีเพื่อนๆนะคะให้เข้ามาคอมเมนต์มาให้กำลังใจนะคะ Apple ใช้วิธีเพิ่มยอด Subscribe 1,000 Subscribe ก็คือ Apple ไปเยี่ยมเพื่อนๆนะคะ ไปเยี่ยมเพื่อนๆ ไปดูวิดีโอคลิปของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ เพื่อนๆเขาก็จะกลับมาดูเรานะคะ ก็ทำอย่างนี้จนถึงครบ 4,000 ชั่วโมง แล้วก็ครบ 1,000 Subscribe นะคะ ก็ได้เปิดสร้างรายได้ ก็ประมาณ 7 เดือนนั่นเองนะคะ ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะคะ ที่ทำช่อง YouTube ใหม่นะคะ ที่ทำคลิปใหม่ก็ไม่ต้องท้อนะคะ ถ้ายอดวิวของเราไม่สูงก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ทำไปเรื่อยๆ สนุกกับมัน แล้วก็มีความรักในสิ่งที่เราทำนะคะ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จเองนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จเร็วๆนะคะ แล้วก็ได้ PIN จาก Google AdSense ไวๆนะคะ แล้วก็ตั้งใจลงคลิปให้สม่ำเสมอ Apple ก็จะพัฒนาตัวเองโดยการที่แบบพยายามลงคลิปให้สม่ำเสมอ แล้วก็พยายามทำคลิปให้ออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะคะ สู้ๆนะคะ สู้ๆไปกับมัน เพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนเป็นกำลังใจให้สำหรับเพื่อนๆคนใหม่นะคะ ที่กำลังเริ่มทำ YouTube ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ Have a nice day บ๊ายบายนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ